สบายดีพี่น้อง แต่งเป็นส่ำบ่แต่งพาข้าวนะ หึ เอาออกมาพี้ มันสิตกใส่กระสอบถ่านนะคะ ย่อออกมาพี้ มีหยังแหน่สิแต่งนะ โธ่ มันเหี่ยเบิดละแจ่วนี่ก็ดี โอ้ย เหี่ยใส่อันนั้นหมดแล้ว
โอ้ มันแตกตึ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 ก
คือว่าเอาใส่กะต่าอยู่ แจ่วก็บ่เป็นแจ่วบาด หมุนอุ้ยปุ้ย จับมันสิเข้าตา จับทางนี้ โอ้ย เบิ่ง เอามาดู เอา
ดู ทุกคน
ไปเอาถ้วยมาดู
เละหมดเลย
จิหล่อพี่น้อง เอามา เอามา ย่อมากระโตกนะ ย่อมากระหมดนะลูก เอามา ซี้นแห้งพี่น้อง ซื้อร้านค้าเขา อันนี้ก็จิหล่อซื้อนำเขาอีกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขุดขาย 100 โตต่อ 25,000 กีบ 100 โตต่อเงิน 25,000 25,000 พี่น้อง อ้าว ย่อไปนะแม่ ให้พ่อใหญ่กินนี่ เบียร์ เอาเบียร์ ย่อไป พี้ ตั้งทางหลังพี้ เอาไปยังทางน่ะ เออ พี้ พี้ นั่นเลียวเบิ่งมือแน่ พู้นไปทางหน้าบักหำพู้น พู้นทางหมอนพู้น เออ ทางหน้า ทางนั้นแล้ว เอาไป เอานี่ผักนี่แกะใส่แน่นี่ เอา กิน อันนี้ก็ได้แต่เกม บัดนี้ไปนะแม่กินข้าว กินข้าวเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุงหรือยังวันนี้
สบายดีป้าลุง
มันแต่แซ่บเด้พี่น้อง ขั่วจิหล่อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ห่อผักติ้วผักกะโดนแซ่บคือหยัง โอ้ แจ่วก็เหี่ยหมดแล้ว
แม่
เหลือหน่อยเดียว อ่ะ
สบายดีท่านผู้ชม
เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวนำแน่
มาเด้อท่านผู้ชมกินข้าวเด้อ
เบิ่งพ่อใหญ่หัวขวัญหลาน อีพ่อก็กินนำแม่พ่อ เอาติบข้าวมาให้แหน่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำข่อยเด้อ ขั่วจิหล่อพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยเจ็บ อุ้ย โทษลูก เจ็บบ่ นี่นะคะ ทุกคนกินอย่างนี้นะ นี่ก็คือใบผักติ้ว ใบผักติ้วใส่ลงไป เอาหอมบั่วเบิดแล้วบ่
หัวไผ
หอมบั่วเบิดแล้ว
นี่แม่นเกินพุ้นนะ
โอ้ย น้ำลายสิไหลแล้วพี่น้อง นี่ จิหล่อ ไปขุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเลิก โอ้ย บ่มีบ่วงตักแจ่วใส่
แม่ ล้มคืออันนี้นะ ส่งไปส่ง
แจ่วบักพริกดิบพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แจ่วก็จ้ำหมดเลย น้ำมันก็ แซ่บ
มาจ้ะ
หืม
มาจ้ะ มีแต่ขาหลาย
แซ่บพี่น้อง มาดู กระโตกก็จะปั๊มแล้วพี่น้องเอ้ย เอากระตาห้อง มันเตี้ยมันบ่เห็นพี่น้อง บ่วงข่อยก็บ่มี เอาจังซี่ล่ะ
แม่
หืม
บางทีเฮาแซ่บจิหล่อ แซ่บอย่างเดียวกับจิหล่อกับหน่อไม้เฮาแซ่บ
ใบมะกรูดเนาะ
นะ สับปะรด
ผักติ้วมีประโยชน์พี่น้อง ช่วยต้านโรคมะเร็งได้ ผักติ้ว ผักขะแยง กินแล้วมีประโยชน์นะทุกคน
สับปะรด สับปะรด
ตลาดน้อยมากได้นี่พี่น้อง
ตายเลยนะบอกอันนี้
หมกปลา ซื้อหมกปลาไว้พ่อใหญ่แย้ม
ยื่น
น้องเวียเอาอันนี้ สมผัก หมากแตงอีกพี่น้อง มีแต่แนวกิน
เดี๋ยวมามันเลย
หมกปลานี่ก็คือสิเป็นปลากระซัง ปลานิล
ก๋วยเตี๋ยวอยู่แม่เอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
นี่
ถุงหนึ่ง 5,000 กีบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาปอกหมากสับปะรด
โลละ
ให้น้องไผ่เบิ่งว่า เจโบสิปอกเป็นบ่เนาะ ปกตินี่ คันปกตินี่เจโบสิบ่ค่อยซื้อหมากอันนี้พี่น้องเอ้ย มันกินยาก ปอกก็บ่ค่อยเป็น คันน้องไผ่อยู่ก็มีแต่น้องไผ่ปอกให้กิน เจโบปอกอันตามันออกบ่ค่อยเป็น เดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้สิเป็นบ่ <laughs> ว่าบ่ได้เงือนมีดซะบัดนั้น
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กินหรือเปล่า
มันกัดกินก่อน กินกันบ่ มันเผ็ดนี่ก็ดี
กดน้ำลูก
เผ็ดก็ทำเนาะ มันก็
บ่พอ
ไปล้าง
บ่จะแม่น
จ้ำอันเดียวเนาะ
มันขี้ฝุ่นจากหมากอัน
มันเผ็ด
ไปกินข้าวแล้วบังคับนะ จะปอกแล้วนะทุกคน มันจะได้กินอยู่บ่ หาถ้วยมาลูกแม่ซี เออ ลืมโซ่ ลืมโซ่ นี่จ้าทุกคน
อุ้ย
ปอกเสร็จแล้วนะ เป็นอยู่ในเนาะพี่น้อง เป็นอยู่บ่แต้ม ผ่านหรือบ่ผ่าน หืม ขี้มือล้วนๆ นะเบียร์ เอาอาจารย์มาลูก เร็วเร็วเร็ว ยังพอ
ไม่ได้มีจานนะฮะ ไม่มีจานนะ
มันมีจานก็เอาถ้วยก็ได้
อ่ะ ถ้วยใหญ่มาแล้ว ถ้วยใหญ่มาแล้ว ถ้วยใหญ่มาเลยแม่
มามามา เอามา อย่าพาเฮ็ด มันมีดสิบาดมือนี่ เอาออกถุงมือแม่เนี่ย เอาออก
เขาอยากกินแบบนี้ เขาอยากผ่า เกลียด
กินอะไรสิ
เออ แบบนั้นแหละ
กินอะไรนี่ มันจะผ่าบ่ได้แล้ว มันหลี ไปสู่พ่อใหญ่กิน โอ้ นี่ นี่แกนมัน มันคือหวาน เบิ่งสิลอง บ่หวาน
ກິນໄດ້ຢູ່.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ມັນຕົກຊະ. ກິນໝາກນັດນຳຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ສັບປະລົດ ບ້ານເຂົາເອີ້ນວ່າໝາກນັດ.
ໃຊ່.
ຫວານ ຫວານ ຫວານ. ເຕີມວິຕາມິນຊີແຕ່ເຊົ້າແຖວມື້ນີ້. ແຊບບໍ່? ໄປສູ່ພໍ່ໃຫຍ່ກິນນະລູກ. ໄປ.
ມາ.
ແຖວຕານ ເປື້ອນໝົດລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງ ແລະ ຮັບຊົມ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້ານະຄະ. ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນຄ່ະ. ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ.